สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำมะม่วงทานกันค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ รสชาตินะคะหวานอมเปรี้ยวนะคะ ชุ่มคอกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้นะคะมะม่วงสุกค่ะอยู่ที่1กิโลกรัม2ขีดนะคะทำการปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ เราใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ในการทำครั้งนี้ค่ะ แล้วก็จะทำการนะคะปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ฝานเอาเนื้อมะม่วงแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เนื้อมะม่วงแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเนื้อมะม่วงของเรานะคะ มาปั่นค่ะ แล้วก็จะใส่โถปั่นค่ะแบบนี้นะคะ เราก็จะแบ่งปั่นนะคะ เติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ แล้วก็เทมะม่วงนะคะที่ปั่นนะคะ ไว้ในภาชนะแล้วก็ปั่นที่เหลือให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมนะคะ เราใช้น้ำเปล่าค่ะอยู่ที่ 2,000 ml ค่ะ หรือว่า 2 ลิตรนะคะ ปิดฝาต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะอยู่ที่ 200 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา จากนั้นนะคะเราก็ จะต้มนะคะให้น้ำตาลกับเกลือละลายให้หมดค่ะ พอเกลือกับน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะม่วงปั่นลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้มให้เดือดอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนเนื้อมะม่วงให้เข้ากันแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้มได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตักฟองออกด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดนะคะก็จะนำไปกรองด้วยกระชอนตาถี่อีกครั้งนะคะ ตักน้ำมะม่วงค่ะ มากรองด้วยกระชอนตาถี่แบบนี้ค่ะ เราจะกรองให้ได้เนื้อมะม่วงนะคะ ที่ละเอียดกว่านี้ค่ะ แล้วก็กรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ ก็จะได้น้ำมะม่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พักให้เย็นค่ะ พอน้ำมะม่วงของเราเย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวลงไปค่ะ ชิมตามชอบนะคะ ใครชอบหวานอมเปรี้ยวขนาดไหนก็แล้วแต่เลยค่ะ อันนี้นะคะก็ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วค่ะ เราก็จะนำนะคะขวดหรือภาชนะของเรานะคะมาต้มฆ่าเชื้อก่อนค่ะ เพื่อที่จะทำการกรอกน้ำมะม่วงลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีน้ำเย็นนะคะสำหรับแช่น้ำมะม่วงของเราค่ะ แล้วก็จะนำน้ำมะม่วงนะคะ มาบรรจุใส่ขวดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาน็อกในน้ำเย็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมะม่วงค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาตินะคะก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ทานเย็นๆชื่นใจค่ะ สามารถเก็บได้นะคะ ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ